สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครูแอ้นะคะ มาเปิดคลิปให้ครูแอ้นะ เพราะครูแอ้ไม่เปิดเอง เพื่อให้ต้นคลิปทุกคนมาดูจะได้เข้าใจว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่เรากำลังจะซ่อมตัวนี้ค่ะ เจ้ารถ Zafira นะ เป็นรถปี 2001 ปี 2001 เครื่อง 1.8 นะคะ ก็คือซ่อมเก็บงานมาหมดแล้ว สามารถขับได้ปกติ ช่วงล่างเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ แอร์เย็นทั้งหน้าและหลัง เป็นรถที่ใช้ได้2ระบบนะคะ 2ระบบ แต่เนื่องจากจอดนาน เอ๊ะ ทำไมน้ำมันไม่ขึ้น ทั้งที่เติมน้ำมันไปแล้ว ตอนนี้ก็คือใช้โดยการสตาร์ทแก๊ส แต่มันจะมีสัญญาณเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ด เราก็จะปรับให้มันใช้ได้2ระบบนะคะ ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมัน เวลาสตาร์ทเนี่ยจะต้องสตาร์ทน้ำมัน แล้วก็ warm สักพักหนึ่งแล้วก็สวิตช์ไปใช้แก๊ส เพื่อความประหยัดนะ คราวนี้เราก็จะต้องหาวิธีว่า test ว่าจะแก้ไขเขายังไงนะคะ วันนี้เอาถังน้ำมันลงมาแล้วนะ กำลังดูว่าตกลงมันเสียที่ปั๊มติ๊กหรือที่ท่อน้ำมันแตกหรือเปล่านะคะ ยังไงคะ เริ่มปฏิบัติการ
และติ๊กถัง
มันเหลือแค่ติ๊กถังนะ พอเราเทสหัวฉีดแล้วมันผ่านใช่ไหมคุณพ่อ คราวนี้เราจะเขาเรียกอะไรวิเคราะห์ปัญหาต่อไปว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
คิดว่าสายในถังแตก
หนึ่งสายในถังแตก ถ้าสายไม่แตกล่ะ
สายไม่แตกปั๊มติ๊กพัง
ปั๊มติ๊กพัง ลุ้นนะคะ อันนี้คือเมื่อกลางวันมุดลงไปถอดมาจากคันนี้เลยนะ ไปจ้างเขานี่ค่าถอดเท่าไหร่คุณพ่อ
ฮะ
<laughs> ถ้าไปจ้างเขาเขาคิดค่าถอดเท่าไหร่
อ่าฮะ
1,500 ระดับเราแล้วนะคะ ทำเอง ไหนเจอสาเหตุแล้วใช่ไหม
อืม
ไหนชี้ให้ดูซิมันแตกยังไง อ๋อ นี่คือสายเขาแตก ก็เลยแรงดันดูดน้ำมันไม่มา
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คติ๊กกันนะคะ ว่าติ๊กใช้ได้ไหมนะ <laughs> หมดหวังงี้
เงียบนะครับเงียบ
เอาไปไหนล่ะ
ซื้อเอา DIY เอาแล้ว
อ๋อ รถซื้อแกจะไปแรงได้ยังไง
อ๋อ มีเวลา
ได้จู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 จุย
เอาห้องน้ำ
เขาเป็นคนเขินนะคะ เวลาตั้งกล้องแล้วไม่ค่อยพูด พอตอนไม่ตั้งกล้องพูดจังเลยก็ต้องแอบติดกล้องนะเนี่ย มันไม่มีหรอมันหายไปหรอ
มันหาย
อะไรอ่ะประแจเบอร์อะไร
เบอร์ 7
ไม่ทำอะไร
พวกสายรัดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะไปทำ
สายรัดท่อ
รัดท่อในปั๊มติ๊กใช่ไหมไอของเล่นอะไรใหม่
ขัดสี
<laughs>
สีรถ
คัดสีรถนะคะ
แล้ว
แล้วเป็นไง
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูบนรถหลังคารถนี่ดูสีนะครับก่อนซื้อ
Before
เดี๋ยวไปดูอันนี้ผมซื้อไปละ
ติดแล้วเรียบร้อยด้วย
ติดแล้วเรียบร้อยครับท่านที่ยังไม่ได้ซื้อก็เดี๋ยวไปดูนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าข้างในอ่ะ ไอ้ที่ว่าซื้อไอ้นั่นนะนี่หลังซื้อนะครับ นี่ได้สีนี้นะครับ
เปลี่ยนสีได้เหรอ
เปลี่ยนสีนะได้ประมาณสัก2 เดือนมั้ง
ใส่เพื่ออะไรอ่ะ
2 เดือน เอ้านี่ไงไอเสาอากาศทรง BMW อ่ะ
แล้วมันรับได้ไหม
ฮะ
มันรับสัญญาณได้ไหมล่ะ
ก็ได้ไง
ใส่ เท่ๆว่ะ ฟังเพลงได้ด้วยเหรออ๋อเหรอ
รับได้จริง เปิดวิทยุฟังไงคลื่นมาแบบเต็มขีดอ่ะ
อันนี้เวลาไปขายทุเรียนเหรอ
เอาไปใส่ผ้า
<laughs> มิติใหม่ของตะกร้าผ้า มาจาก นี่คืออะไร
ของมาแล้วนะครับที่ว่าเสียตัวนี้นะครับเสีย อันนี้คือปั๊มติ๊กนะครับตอนนี้เราไป เขาบอกว่ามันเหมือน ได้ข่าวมาว่ามันเป็นตัวเดียวกับของโตโยต้าก็เลยไปซื้อของโตโยต้ามานะครับ
เหมือนไหม
เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
อุ้ยอย่างกับฝาแฝด
นี่
คือกองเดิม
อันนี้ ของเดิมนะครับใช้มาว่าท่านสมควรที่จะเปลี่ยนไหมมีฟังกลมๆอยู่นะครับ
เออ อ่ะใส่ค่ะ
กลมๆอยู่ ก็อยู่ประมาณนี้
แทนที่ มันจะ
นี่ แล้วก็
กองมันไม่เหมือนกันหรอรูปลักษณ์กองของเขากับของเรา ใช่ไหม คนละทรงเนาะทรงเดิมเขา
ผิดทางแล้วครับ อ่ะโอ้ย
อ่ะ นี่เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้ว เราจะเทสกันว่าจะสตาร์ทด้วยน้ำมันได้ไหม ต้องไปอยู่ตรงนู้นก่อนไหม เราจะตกใจมันสตาร์ทไม่ติด เพราะทีแรกมันต้องดึงก่อนขึ้นมาก่อน
ไม่รู้ อาจติดเลยก็ได้
ฟุ้ง ลุ้นกันนะ เติมไปเท่าไหร่
200
มันจะถึงไหม
ถึง
เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าช่างจะทำสำเร็จไหม
ตีดติดขึ้นมาแล้ว
ว้าย ติด หล่อเลยอะ เท่าไหร่ลดไปเท่าไหร่
ประมาณ เสร็จก็ประมาณ 2,000 นี่คือใช้น้ำมันแล้ว
เปลี่ยน ยกถังน้ำมันลง 1,500 ปั๊มติ๊กอีก 1,200 เขาน่าจะคิดประมาณ 3,000 นะ 3,000 ค่าแรงอีกในการเปลี่ยนปั๊มติ๊ก แม่คิดว่าการเปลี่ยนปั๊มติ๊กอะ Zafira ช่าง Zafira น่าจะคิด 3,000 ถึง 3,500 แต่วันนี้เราหมดไป
700
700 บาทเท่านั้นนะคะ โดยเรา DIY เนาะเราไปใช้ปั๊มติ๊กของ
โตโยต้า
โตโยต้าค่ะ แต่ไม่แนะนำนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะไปให้เพื่อนๆไปซื้อ ของเทียบของซาเฟล่าเลย
ไปซื้อของซาเฟล่าเพราะว่า กรองไม่เหมือนกัน
เพราะว่าตัว กรองน้ำมันมันไม่เหมือนกันรูปทรงมันไม่สามารถใส่เข้าไปได้อันนี้ DIY
DIY ต่ออีก
ต่ออยู่แล้วก็พับให้มันอยู่ ในกระบอกได้ก็เลยสามารถใช้ได้แต่ ถ้าจะใช้จริงๆแนะนำให้ซื้อ ปั๊มติ๊กของ Zafira แล้วก็จะได้กรองมาด้วยนะคะ ในละประมาณ950ใช่ไหม
900
900 บาท
ง่ายละ
สตาร์ทง่ายนะ
ทีเดียวติดเลยเพราะแต่ก่อนมันจะยากเพราะว่าปั๊มติ๊กเสียด้วยแล้วก็สายน้ำมันแตกด้วย
ทีเดียวติด ทีแรกนะโทษแก๊ส เป็นพวกแก๊สแบบว่าสตาร์ทจะฮื้อเป็นที่สายน้ำมัน สายน้ำมันมันมีการปริแตกก็เลยตัดออกนะคะแล้วก็ย่นไป แล้วก็รัดเข้าไปใหม่ เมื่อสายน้ำมันมันปริแตกมันก็ส่งผลให้ปั๊มติ๊กอะทำงานหนักแล้วมันก็เลยเสีย โอ้ยประทับใจมากเลยอะ ประหยัดเงินไปต้อง 2,300 บาท